ประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อยากจะเรียนเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายว่า แนวคิดของรัฐบาล เราได้นำ ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาไว้ ในกลุ่มเสถียรภาพทางการเมือง และความขัดแย้ง ดังนั้นรัฐบาลจึงได้ นำเรื่องปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปอยู่ในหมวดของ เรื่อง การเมือง ซึ่งอยากให้พิจารณาร่วมกัน ใน 4 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 เรื่องรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เรื่องที่ 2 ก็เรื่องรัฐบาลต้องยึดหลักนิติธรรมและความโปร่งใส กฎหมาย ต้องเป็นธรรม แล้วก็กฎหมาย จะต้องเหนือ บุคคลหรือเหนือคำพูดของผู้ทรงอิทธิพลต่างๆ อีกการหนึ่งคือการปฏิรูประบบราชการ ที่ผ่านมาระบบราชการ เราขยายอำนาจไปสู่การบริหารส่วนภูมิภาค แต่จริงๆเป็นการขยายไปยึดอำนาจท้องถิ่น ในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราจะอยู่ในกลุ่มเร่งรัด เรื่องรัฐธรรมนูญ ผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สังกัดพรรคประชาชาติ เป็นพรรคการเมืองที่ได้สส เขต เราได้ 7 เขต ถือว่าเป็นส่วนใหญ่ ปัญหาของ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งท่านสมาชิกบอกว่าในสมัยที่แล้วไม่มีสักคำหนึ่ง ครั้งนี้เราจึงเอามาบรรจุไว้ว่ารวมถึงการสร้างสันติภาพ และสันติสุข เบื้องหลังของสันติสุข 1 ประชาชนต้องดี ต้องได้รับการศึกษาดี ได้รับสวัสดิการ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักดิ์ศรี มีศักยภาพ อันที่สองกฎหมายฉุกเฉิน จะต้องมีกฎหมายที่ดี คือกฎหมายที่สนองเจตนารมณ์ ของคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงกฎหมายนั้นจะต้องสามารถส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจสังคม การสงเคราะห์ รวมถึง การเจริญทั้งด้านจิตใจและวัตถุ อีกประการหนึ่ง เราต้องมีผู้บริหารหรือผู้นำในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดีคำว่าสันติภาพ และสันติสุข วันนี้เราจะเปลี่ยนมิติใหม่ จากความมั่นคงของรัฐอย่างเดียว ไม่คำนึงถึงความมั่นคงของคนภาคใต้ หรือไม่คำนึงถึงความมั่นคงของมนุษย์ การที่ประชาชนมีส่วนร่วม ความมั่นคงของรัฐ กับความมั่นคงของประชาชน ต้องเป็นเรื่องเดียวกัน ประชาชนมีส่วนร่วมก็คือความเป็นประชาธิปไตย
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมขอชี้แจงเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ต้องขอขอบคุณ ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านรอมฎอนปันจอในฐานะสมาชิกรัฐสภา ที่ได้ นำปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาอภิปราย ก่อนอื่นอยากจะเรียนเพื่อนสมาชิกรัฐสภา แล้วก็ ท่าน ทั้งหลายว่า แนวคิดของรัฐบาล เราได้นำ ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาไว้ ในกลุ่มเสถียรภาพทางการเมือง และความขัดแย้ง เพราะเรา มองว่า ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราแก้เรื่องความยากจน ก็ปัญหายังเกิดขึ้น เราแก้เรื่องยาเสพติด ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น เราแก้ สวัสดิการ อะไรอะไร ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาจริงๆ คือปัญหาเรื่องการบริหารและการปกครอง ดังนั้นรัฐบาล ท่านนายก จึงได้ นำเรื่องปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปอยู่ในหมวดของ เรื่อง การเมือง ซึ่งอยากให้พิจารณาร่วมกัน ใน4หัวข้อ หัวข้อที่1ก็คือ เรื่องรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีท่านรัฐมนตรีชูศักดิ์ ได้ชี้แจง เรื่องที่2ก็เรื่องรัฐบาลต้องยึดหลักนิติธรรมและความโปร่งใส หลักนิติธรรม เป็นหลักที่ กฎหมาย ต้องเป็นธรรม แล้วก็กฎหมาย จะต้องเหนือบุคคลหรือเหนือคำพูดของผู้ทรงอิทธิพลต่างๆอีกการหนึ่งคือการปฏิรูประบบราชการ คือในนี้ก็เขียนไว้แล้วว่าที่ผ่านมาระบบราชการ เราขยายอำนาจไปสู่การบริหารส่วนภูมิภาคแต่จริงๆเป็นการขยายไปยึดอำนาจท้องถิ่น ก็จะต้องมีการปฏิรูป แล้วก็สุดท้ายก็คือทำยังไงให้ภาครัฐตอบสนองความต้องการประชาชนยิ่งขึ้น ในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราจะอยู่ในกลุ่มเร่งรัด เรื่องรัฐธรรมนูญ เพราะเราไปเขียนไว้ คำพูดแม้จะสั้น แต่ถ้าผมไม่ขยายสักเล็กน้อยเพราะว่าเนื่องจาก ผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สังกัดพรรคประชาชาติ พรรคประชาชาติเป็นพรรคการเมืองที่ได้สส เขตใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มี13เขต เราได้7เขตถือว่าเป็นส่วนใหญ่ ปัญหาของ จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งท่านสมาชิกบอกว่าในสมัยที่แล้วไม่มีสักคำหนึ่ง ครั้งนี้เราจึงเอามาบรรจุไว้ว่ารวมถึงการสร้างสันติภาพ และสันติสุข ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานที่เคารพครับ คำว่าสันติภาพ และความว่าสันติสุข ในอดีต ในปี 2556 ผมเป็นหนึ่งในคณะที่พูดคุย กับผู้เห็นต่าง ผมใช้คำว่าสันติภาพ แล้วหลังจากมีการยึดอำนาจ ปี 2557 ได้เปลี่ยนเป็นว่าคำว่าสันติสุข ทั้งสองคำ ถ้าเราไปเปิดพจนานุกรม จะคล้ายกัน แต่มันเป็นความรู้สึก เป็นสงครามความรู้สึก ซึ่งคำว่าสันติภาพนั้น รัฐอาจจะมองว่า ประเทศไทยเราไม่มีความขัดแย้งทางการเมือง ไม่มีความขัดแย้งทางอุดมการณ์ จึงไม่ควรจะใช้คำว่าสันติภาพ เพราะความขัดแย้งนั้นนำไปสู่ การ ประหัตประหารหรือการ มาต่อสู้ รัฐบาลเห็นว่า ในขณะนั้น เป็นเรื่องของ ปัญหาภายใน ปัญหาความ ไม่เป็นธรรมหรือปัญหาทั่วไป จึงยกใช้คำว่า สันติสุข แต่ในรัฐบาลนี้ เราจึงใช้คำว่า สันติภาพ และสันติสุข ท่านสมาชิกครับ คำว่า รวมถึงการสร้างสันติภาพสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันเป็นคำที่ใหญ่มาก นะครับ เบื้องหลังของสันติสุข หนึ่ง ประชาชนต้องดี ประชาชนต้องได้รับการศึกษาดี ประชาชน จะต้อง ได้รับสวัสดิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี มี ศักดิ์ศรี มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพ อันที่สองที่คนห่วงเรื่องกฎหมายฉุกเฉิน จะต้องมีกฎหมายที่ดี กฎหมายที่ดีก็คือกฎหมายที่สนองเจตนารมณ์ ของคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงกฎหมายนั้นจะต้องสามารถส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจสังคม การสงเคราะห์ รวมถึง การเจริญทั้งด้านจิตใจและวัตถุ อีกประการหนึ่ง คือ เราจะต้องกำหนดว่า เราต้องมีผู้บริหารหรือผู้นำในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดี ผู้นำที่ดีก็ต้องมีความยุติธรรมมีความรับผิดชอบ ดังนั้นเราจึงใช้คำว่าสันติภาพ และสันติสุข เพื่อนสมาชิกอยากจะให้หาคำยาวกว่านี้ ภาคใต้เราจะมีคำถามมากกว่าคำตอบ ดังนั้นผมจึงอยากจะเรียนว่าสิ่งที่สำคัญ ที่รัฐบาลชุดนี้แถลงนโยบาย แล้วเอาไปผูกมัด กับเรื่องการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ ก็คือ ที่ประชาชนมีส่วนร่วม วันนี้เราจะเปลี่ยนมิติใหม่ จากความมั่นคงของรัฐอย่างเดียว ไม่คำนึงถึงความมั่นคงของคนภาคใต้หรือไม่คำนึงถึงความมั่นคงของมนุษย์ การที่ประชาชนมีส่วนร่วม ความมั่นคงของรัฐ กับความมั่นคงของประชาชนต้องเป็นเรื่องเดียวกัน นี่คือความท้าทายแล้วเรายังขยายไปสู่ความยั่งยืน อันนี้ก็อยากจะเรียน สมาชิก ซึ่ง ในสองคำพูดนี้ ไม่มีอะไรใหญ่ ฝ่าประชาชนมีส่วนร่วมประชาชนมีส่วนร่วมก็คือความเป็นประชาธิปไตย ความที่ ประชาชน สามารถใช้สติปัญญาใช้ความคิด เมื่อมารวมกันเป็นเสียงส่วนมากก็เป็นประชาธิปไตย ก็อยากจะเรียนให้ทราบ เพื่อนสมาชิก ได้นำอดีตผมพูดแล้วว่าอดีตเป็นบทเรียน แล้ว ถ้าเราจะพูดเรื่องภาคใต้ มันก็อาจจะมีเหตุการณ์และมีหยุดไปมากมีเหตุการณ์ ถ้าจะย้อนไปก็เป็น100 ปี แต่เมื่อมาหยิบเอาปี 2547 ผมเอง ได้ไปอยู่ในช่วง 2554 เป็นช่วงเหตุการณ์ที่ผมคิดว่า 5455 รุนแรงที่สุด ตื่นเช้ามารถทหารคว่ำ มีเหตุการณ์ ไม่รู้จะไป งานศพไหนนะครับ สิ่งเปลี่ยนผ่าน จากความขัดแย้ง การเปลี่ยนผ่าน จากความรุนแรง เดินทางไปสู่สันติภาพ และไปสู่สันติสุข การเปลี่ยนผ่านได้ ก็ต้องเอาความยุติธรรมเข้าไป บนความยุติธรรมก็ต้องมีการฟื้นฟูและเยียวยา ผมเห็นใจ ที่ไปขณะนั้น เนื่องจากเหตุการณ์ตากใบก็ดีเหตุการณ์ตือเซะก็ดีหรือเหตุการณ์ไอปาแยซึ่งเป็นอีกรัฐบาลชุดหนึ่ง รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆก็ดีในทุกยุคทุกสมัยมันก็มีหมด สิ่งที่สูญเสีย ถ้าในกระบวนการยุติธรรม ประชาชน ยังเห็นว่า บางเรื่องเรื่องกือเซะก็บอกอากาศมืด แล้วเสร็จแล้วก็ไปไต่สวนก็จบที่ศาลเหตุการณ์ตากใบ ก็ไปจบที่ศาล นี่คือกระบวนการยุติธรรม สิ่งที่ทำได้ในขณะนั้น ก็รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์และรัฐบาลในขณะนั้น เราเห็นความสำคัญเรื่องความยุติธรรมหรือการเปลี่ยนผ่านก็จึงได้มีการจัดการเยียวยา กรณีของตากใบเนี่ย เราใช้เงินไป ถึง641 ล้านกับคน 987 คนนะสำหรับผู้เสียชีวิตเราก็ให้7 ล้าน 5อันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบนี่ก็คือเหตุการณ์แต่ว่าในเรื่องความยุติธรรมในการดูแลเยียวยาขนาดนั้นยังไม่พอแต่พอมาถึงวันนี้ก็ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็เป็นสิ่งที่เรียกร้องก็ทางก็เห็นใจกับครอบครัวผู้สูญเสียก็ใช้กระบวนการทางศาลไปฟ้องต่อศาลและทราบว่าก็มีการดำเนินคดีอยู่ที่ท่านอัยการสูงสุดอันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า วันนี้รัฐบาลมีความมุ่งมั่นว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องแก้ไขครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ